โอ้ ละว่าโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ว่าโอโอหรือโออา โอเอละโอรัก รักงามเอ้ย ว่าโลกหมุนวนนะคนหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามวิธี โลกหมุนวนคนหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามวิธี คนจะโด่งจะดังก็ต้องมั่งมีเพราะเกิดคดีปล้นฆ่า อนาจาร สมัยก่อนไม่เคยมีโสเภณีเด็กตัวเล็กๆจับมาฆ่า นึกแล้วน่าสงสาร ทุกบางรายพ่อแม่ค่ายมาจากบ้านเพียงต้องการเงินทอง ยอมค่ายลูกของตน เมืองสยามเคยได้นามว่าเมืองยิ้มหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ มันลงข้าวกันสับสน โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมยอมจำนนกลายเป็นมลภาวะ ที่น่ากลัว ธรรมชาติก็ถูกทำลายป่าไม้หมดสัตว์ป่าอดไม่มี ที่จะสุขหัว เขตชุมชนคนหน้าแน่นแสนน่ากลัวเห็นแก่ตัวแข่งแย่ง แข่งดีกัน ส่วนอาหารส่วนการค้าหรือคาราโอเกะเปิดระเนระนาด สมัยนี้เกินขาดควัน มีนักร้องสาวเสื้อพิมือพรันโชว์แขวชั่นวาวิว ชวนในยูโลกี ลาวบางบางนางอนอนนางปอนายแต้มกอดจูบลูบคลำได้ ล้วนแต่ไม้บัดสี เราไม่รู้ดูหน้ารานเหมือนวิมานชิมพลีนี่และที่พอพันเนต มันเกิดผิดเพศไป มนถนนก็แน่นขนาดเหมือนนัดแข้งรถส่วนแสงเล่นกัน สนั่นไหว ปนควันข้าวควันดำก็น่าจำใจปนไปทุกจมูกใคร ทำไมไม่คำนึง คนจนจนเดินถนนโดยสองเท้าเมื่อเดินเข้าไปหาภัยไกลจะถึง โดยเฉพาะสิบล้อตะบึงเสมือนหนึ่งเจ้าถนนเพียงคนเดียว ตอนตัดทางสร้างถนนคนมาขอพอสิบล้อสัมปทาน ทำไมทานไม่เลี้ยว โรงงานอุตสาหกรรมทำปักเดียวน้ำในคลองเหม็นเปรี้ยว สีเขียวดำ หอยปูปลาเคยอาได้แต่มาตายหมดไฟหนึ่งอดควายหนึ่งยิ้ม เพราะเขามีความอิ่มน้ำ ไม่คิดถึงบาปบุญคุณธรรมสิ่งที่นำมาวางขาย ล้วนแต่ชายนำยา บางมาแชมาสดไอรถช่วยกินแล้วป่วยเจ็บไข้ มันเส้นไรสนักหนา บางคนรณาที่สูบบุหรี่กัญชาลืมคิดว่าของเหล่านี้ มันมีพิษมีภัย ตัวเราเองอันตรายแต้มถึงเพื่อนที่ใกล้ชิดก่อนชีวิตจะย่ำแย่ เราชวนคิดกันแก้ไข ลดละเลิกอบายมุขทุกสิ่งไปเอาธรรมาพระวินัย มาใส่ตัว ช่วยดูแลรักษาสาธารณสมบัติตามดำรัสหรือคำกล่าว ของพระเจ้าอยู่หัว ง่ายไทยรักษามัคคี น่มีโดยตัวแล้วทุกครอบครัวจะสุขสันต์ ไปจวบจนนิรันดร ทุกครอบครัวจะสุขสันต์ ออกไปจวบจนนิรันดร ไม่ทันได้ย้ายตัว เรามาพบน้องพบพี่ผู้ที่มีเมตตาจิต มาพบน้องหรือพบพี่ผู้ที่มีเมตตาจิต มาพบมิตรทุกผู้และจะเชิญทานมาดูหนัง ทั้งคุณพ่อคุณแม่หรือที่รอฟังตลอดทั้งคุณและเธอ ค่ำคืนนี้มาเจอกัน มีความหมายมันพี่น้องของผมนั่งจงรับฟังผมเสนอ สนองควัน แล้วถ้ากาดตกบกพร่องลงช่องใดไปกันจะยกเกตกันเมืองสินธารา เป็นเมืองที่โอลาลาน องค์ประมุขในยุคนี้ท่านมีพระนามว่าพระเจ้าคันธาสุริยวงศ์ ผู้ดำรงสถาน ราชินีคนแรกพิเศษนานชมซาครานชื่อว่า พระนางเจ้าลาวัน ได้มีโอรสยศสยงพระองค์ซ่องคือขั้นแก้วขั้นทอง ซ่องพระขัน ฉลาดลำคำคมอุดมพันธ์แต่มาคัดกันกับบิดา คัดกันในเรื่องนารี เราจะบอกความจริงว่ายิ่งแค่นั่งอยู่ตรงหน้า เราจะบอกความจริงว่ายิ่งแค่นั่งอยู่ตรงหน้านี่คืออนุภรรยา ของพระเจ้ากรุงศรี น้องช่วยกันชนะ35 ปีชื่อปอนสีผิวขาว สาวคนงาม แดนดินของนครสินธราประเทศ ซึ่งมีกษัตริย์ขันธาสุริยวงศ์ พระองค์ทรงเป็นประมุข พร้อมด้วยพระนางเจ้าลาวัณ องค์บรมราชินี นับแต่วันราชาภิเษกกันมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน ก็ได้มีโอรสถึงสองคนพี่น้องด้วยกัน ผู้เป็นพระเชษฐาคือพระเจ้าชายขันแก้ว พระอนุชาหรือพระน้องคือพระเจ้าชายขันทอง เดี๋ยวนี้ทั้งสองพระโอรสอายุเจริญวัยย่างเข้าสู่ในวัยเบญจเพส หรือวัยหนุ่มแล้ว ได้รับการศึกษาถูกต้องอย่างเรียบร้อย แต่เป็นที่น่าเสียดายมาก โอรสทั้งสองคือพระเจ้าชายขันแก้วขันทองนะ ไม่ค่อยจะถูกพระทัยของผู้เป็นพระราชบิดา ทำอะไรมักจะขัดขัดกันอยู่เรื่อยๆทั้งนี้และทั้งนั้นเป็นเพราะว่าพระเจ้าขันธาสุริยวงศ์นะ พระองค์ทรงเป็นคนเจ้าชู้ คือเรียกว่าเป็นคนมากๆในกามารมณ์ ไม่ว่าจะเสด็จไปภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ก็ไม่ว่า ไปพบสาวสาวสวยๆงามๆก็ มักจะนำมาบำเรอเปรอปรนหาความสุขอยู่เป็นประจำคนแล้วคนเล่าผ่านพ้นไปตามลำดับ เฉพาะผู้หญิงคนอื่นนั้นครั้งหนึ่งก็ผ่านพ้นไป แต่เมื่อถึงคิวก็นางพรศรีผู้หญิงคนนี้ หล่อนเป็นสาวเอื้องเมืองเหนือที่มีความงาม ทำให้พระเจ้าขันธาจะต้องหลงไหลจนกระทั่งเบาหัวซุกหัวซุน นำเธอมาบำเรอเปรอปรนหาความสุขอยู่เดือนกว่าแล้ว หลงลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมแม้กระทั่งราชภารกิจ ลืมโอรสทั้งสองคือพระเจ้าชายขันแก้วขันทอง ลืม องค์บรมราชินีคือพระนางลาวัณ รุ่งอรุณของวันใหม่วันนี้ก็เช่นกัน มานั่งพรอดรักกันอยู่อีกแล้ว พรศรีสุดที่รักของพี่ ฉันนึกขึ้นมาแล้วฉันรู้สึกว่าเสียดายมากนะน้อง ที่ฝ่าบาทตรัสว่าเสียดายน่ะ เสียดายอะไรกันเพคะฝ่าบาท เสียดายว่าฉันมาพบเธอมาตอนฉันแก่ซะแล้ว มันหมดเรี่ยวหมดแรงมันหมดกระสุนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันเข้าทำนองว่าฉันพบไม้งามก็มายามขวานบินใช่แล้วไง ใครนะว่าพระองค์แก่แล้วอ้าวก็ฉันเองไง ฉันรู้ของสังขารของฉันดี ถึงแม้ว่าทูลกระหม่อมจะแก่แต่ว่า ก็มีลีลาลูกเล่นไม่แพ้เด็กหนุ่มด้วยเพคะ ของพระองค์ยังฟิตปังเลยเพคะนั่นแน่ แล้วเธอรู้ได้ไงถึงพูดอย่างนี้ ก็หม่อมฉันรู้หม่อมฉันเห็นพระองค์พยายามทำให้หม่อมฉันมีความสุขอยู่เป็นประจำ ไม่คิดจะพักผ่อนหลับนอนนี่ไปคะ แล้วฉันขยันทำงานอย่างนี้นี่เธอชอบไหมเนี่ย ก็หม่อมฉันชอบใช่ไหมคะ แล้วงานที่ฉันทำแต่ละครั้งน่ะมันถึงอกถึงใจเธอบ้างหรือเปล่าล่ะ แหมถึงใจทุกครั้งเลยไปคะนั่นแน่ <laughs> ชื่นใจของพี่เหลือเกินน้องเอ้ย ฮัลโหลถึงก็ถึงว่าเช้าเช้าก็ไม่มีแรงเลย พอเปิดตาถึงแรงแต่ยังไงนวมกันอย่างเดียว ปลำแต่นั้นอยู่ตรงนั้นเจ้ากล้ำเจ้าแควกเจ้ายุ่งเจ้าโรยเจ้ามั่วมั่วตัวอยู่ตรงนั้นนะ ลูบลูบกล้ำกล้ำย้ำย้ำเจ้าไม่ไหวได้มั่วตัวเม็ดแล้ว พระเจ้าขั้นท่าเราเนี่ยก็เจ้าชูเหลือเกิน ไม่ว่าจะเสด็จไปไหนไปภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ไปพบเจ้าทั่วๆแล้วเอามาบำเรอเปรอปรน หาความสุขอยู่เป็นประจำนะ แล้วเช้าเช้าติดอกติดใจแกจริงๆนี่ไม่รู้ต้องใช้แกเป็นควายที่ปลายมันถ่า ดีเหลือเกินไอ้คลิกของแก นั่นน่ะโดยเฉพาะคนหญิงที่คนอื่นนั่นทีเดียวผ่านผ่อนไปทีเดียวผ่านผ่อนไป แต่พอมาถึงคิวของอีพรทีผู้หญิงคนนี้ไม่รู้มันดีอะไร ต้องใช้เป็นปานที่ตรงนั้นท่า พระเจ้าขันท่าเรามากอดอยู่เดือนเหลือแล้ว ทำไรไม่รอดมวนจุกเลยอย่างแค่นวฉันเด็กๆนี้ ชาตินาเห็นดูเลย ที่ตาเลือกกันอยู่มันลูกหู แค่นกปลือมันยอกควายที่ ก็ถ้าสมมติทำไม่ถึงไหนก็มันเด็กไม่ท่าไรมันก็ไปได้แล้ว แกกลัวเหมือนกันนะ คนแก่ๆมีเมียเช้านี่ต้องแค้นกันนะเอ็นดูแล้วว่าฉันนี่ลูก นี่ได้ข่าวว่าจะแต่งตั้งให้เป็นหมายที่ควายชาย ภายในเดือนหน้านี้แหละ แต่ถ้าหากว่าเป็นไปตามที่ว่าแล้วมัวตัวกันและบัลลังก์นี้นั้น โดยเฉพาะโอรสทั้งท้องคือพระเจ้าใจขันแก้วขันทองนี่ เคยให้ท่านยากับพ่อว่าถึงแม้ว่าพ่อจะเอาผู้หญิงมาบำเรอเปรอปนสักเท่าใดก็ ลูกไม่ว่า แต่ข้อสำคัญอย่าแต่งตั้งให้เป็นหมายที่ควายชายอย่าให้มันถูกต้องตามกฎหมาย พระเจ้าขันท่าก็รับปากไว้กับลูกๆทั้งสองแล้ว อันนี้คนอื่นพันปนไปแต่พอถึงคิวอีพรทีนี่แต่ได้ข่าวว่าที่แต่งตั้งให้เป็นหมายที่ควายชายนะ อ๋อแล้วบัลลังก์นี้มั่วแล้วควายชายแล้วเป็นควายแล้ว โอรสทั้งสองไม่ยอมเด็ดขาดแล้ว แลยับอีเครือใหญ่แล้วแหละผู้รักผู้ใหญ่ทำไม่ถูกต้องเลย พรศรีสุดที่รักของพี่ ว่าไงที่ไปข้าความบาท เช้าวันนี้เธอมานั่งอยู่ใกล้ๆฉันเนี่ยนะ ฉันดูหน้าตาของเธอเนี่ยไม่ค่อยจะเบิกบานนักเท่าไหร่นัก เธอคงจะมีปัญหาคงจะมีความกลุ้มอะไรบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมเนี่ย มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างสิ เผื่อว่าความทุกข์ของเธอเหล่านี้ฉันจะได้แก้ไขช่วยเหลือได้บ้าง ก็เรื่องอะไรอีกแล้วเพคะฝ่าบาท เรื่องโอรสทั้งสองของพระองค์ไงที่ทำให้หม่อมฉันมีความกลุ้มและมีความคิดมาก อ๋อเธอหมายถึงว่าโอรสของฉันทั้งสองคือพระเจ้าชายขันแก้วขันทองใช่ไหมล่ะ ถูกต้องแล้วเพคะ แล้วมันสำคัญอะไรนักถึงเธอได้เก็บเอาเรื่องนี้มาครุ่นคิดล่ะ โอรสทั้งสองคือพระเจ้าชายขันแก้วขันทอง เคยดำรัสตรัสไว้ว่า ตราบใดที่ทั้งสองพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ในเมืองนี้ แล้วตราบนั้นราชินีฝ่ายซ้ายของพระองค์จะอุบัติขึ้นมาไม่ได้อย่างเด็ดขาด ทั้งสองพระโอรสเคยดำรัสไว้อย่างนี้ แล้วหม่อมฉันจึงกลัวว่าสักวันหนึ่ง ถ้าหากว่าวันนั้นมาถึงเข้าแล้วหม่อมฉันจะหมดที่พึ่งหม่อมฉันจะไร้ที่อยู่อาศัย แค่นี้เหรอ ปะโถเรื่องขี้ผง